ถึงแล้วครับหลวงพระบาง สถานี รถไฟหลวงพระบาง คนลงเยอะมาก ถ่ายรูปนิ่งง่ายไหม ขอถ่ายเองได้ ถ่ายตัวเองได้ เป็น อันนี้สุดต้นปลายทางคือบ่อเต็น ให้อยู่ อันนี้ปลายทางบ่อเต็นนะครับ เดี๋ยวอีก2 วันเราจะไปบ่อเต็นกัน ชายแดนจีน คนลงเกือบหมดเลย นี่คนลงเกือบหมดเลยเนาะ นี่ไงปลายทางบ่อเต็นนี่
ไปบ่อเต็งกันหรือเปล่า
ฮะ
ที่เหลือไปบ่อเต็งกันหรือเปล่า
ใช่นี่ไงบ่อเต็น นี่ไงบ่อเต็นเดินไป ป้ายเห็นไหมบ่อเต็น คนลงแทบจะหมดเลยเนาะ ที่นี่เขาบริการดีมากนะ คนพิการเนี่ยเจ้าหน้าที่ดูดิ เขาจะมาช่วยกันเต็มเลย
ใช่ พนักงานจอดอยู่พนักงานในรถเขาเนี่ยเยอะมากอ่ะ
เยอะมากเลย จากสถานีนี้น่าจะไปเป็น อะไรนะ อุดมชัยป่ะ คือไปทางบ่อเต็นเนี่ยแต่ต้องผ่านอุดมชัยก่อนนะ น่าจะผ่านอุดมชัยแนวรถทุกสินค้าเนี่ยเห็นไหม เยอะมาก นี่มีแต่ภาษาจีน สถานีรถไฟอันนี้ก็มาจากจีน เมืองจีนเราดีเลย อันนี้คือพระธาตุภูสีนะ เราต้องขึ้นไป สถานท่องเที่ยวในเมืองก็มี นี่ก็คือ พิพิธภัณฑ์ ของเจ้า อะไรนะของเจ้ามหาชีวิตลาวอดีตนะ พิพิธภัณฑ์ นะ หลวงพระบาง เป็นพระราชวังเก่า ก็ อันนี้ก็วัด สมัยก่อนเนี่ย เราเข้าฟรีปัจจุบันนี้ก็ 30,000 ค่าผ่านประตู 30,000 ก็ยุ่งยากนิดนึงนะต้องเก็บของหมด ไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ เข้าได้แต่กล้องอะไรพวกนี้ กระเป๋าเปิดเขาไม่ให้เข้าเป็นพิพิธภัณฑ์นะคล้ายๆลักษณะนั้นเป็นสถานที่ราชการ ทางเข้าเสียค่า เข้า 30,000 กีบ พิพิธภัณฑ์นี้ก็อยู่หน้า พระธาตุภูสีเลย ก็ถนนคนเดินนี่แหละกลางคืนนะครับ แต่กลางวันนี่คุณจำไม่ได้เลยนะว่าเป็นกลางคืนเป็น เขาห้ามรถเข้านะครับ ถนนก็ห้ามรถเข้าไป เราเดินกันต่อไป ช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดประเทศใหม่ๆนะก็ลำบากนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงนะครับ แต่ด้วยค่าของเงินบาทเงินลาวเงินกีบ ตกมาก ตอนที่แรกมาเนี่ย 50,000 กีบ แลกที่เวียงจันทน์นะฮะ ที่ ตม.เขาให้เรท 49,000 ต่อ 1,000 บาท เรียกว่าเราแลก 10,000 บาทเนี่ยเราจะได้ 4,900,000 นะครับ อันนี้ถนนลงไปก็ โขง เดี๋ยวเราไปถามซิมดูมีไหม อ๋อมี 5G ขาย สบายดี ไอ้นี่อร่อยนะโมโรคโดเนี่ย ปั่นกับนมอร่อยมากเลย สบายดี ซิม ลาวเทเลคอม
โอ้ซิมบ่มี
อ๋อบอบีนี่ <laughs> ขาย 5G
บ่ได้มี
บ่ได้มีขายแล้วเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> เห็นเขียนป้ายนึกว่ามี
มันบ่ได้เอามาซิม
เหรอโอ้นี่ต้องเอาลงแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณขอบคุณ นึกว่าจะมาซื้อสักสองซิม ครับเขาไม่มีขายนะเพราะว่า นักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลาวเพิ่งเปิดประเทศ ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก แล้วช่วงนี้อากาศร้อนมาก วันนี้ <laughs> กลางวันนี้แทบจะไม่ต้องไปไหน เดินไม่ไหวร้อน
มันไป
สบายดี
มือเอาว่าหันไปหาเฮ็ดเซ็ก
อันนี้นวดสปา นี่นวดสปา อันนี้ก็เป็นแหล่งที่ ดั้งเดิมนะขายแลกเงิน ธนาคารร้านอาหาร แล้วก็ สมัยนี้กลางคืนน่ะก็มี นี่ขายอะไร อ๋อของหวานเนาะ <laughs>
คือสวัสด
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะกี่อันหนึ่ง ถ้วยหนึ่ง
ถุงละเท่าไหร่
3,000 กีบ
3,000 กีบ
เป็นเงินกีบมัน 3,000
ดูสิ ซื้อไหมซื้ออ่ะ
ซื้อ
ซื้อแซ่บบ่แซ่บเนาะ
แซ่บฮันนี่แซ่บ
อันนี้มัน
เอามา
มัน
เอามันเนาะ
จ้ะ
มัน
เอามาแล้วมีอย่างไง
อันนี้มัน
แมงลัก
แมงลัก
โอ้วางแล้วไหมอ่ะ
อันนี้มันอะไรบัวลอย
บัวลอย
อันนี้มัน
อันนี้
ลอดซอง อันนี้มันกล้วยบวชชี
เอาสาคูเอาไว้ไปทีนะ
จ้ะ
สองถุง จังหวะเนาะ จะสีจะกีบ
6,000 กีบ
6,000 กีบ
แรงเงินกีบแรงเงินบาทมั้ง
โอ้ขายดีจะหมดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
มันเป็นยัง
2 4
6,000
<laughs>
5 6
โอเค
จ้าขอบใจขอบใจ
จ้า ตาย แฟนสาวมา
เปิดคลิปจะไว้ข้างหลังเปิดได้ไหม
ได้
มาเดี๋ยวถือให้ให้มันดับ ไปใส่ตู้เย็นแล้วก็กิน
ชีวิตง่ายๆชีวิตง่ายๆตามสไตล์ของคนชอบกินชอบเที่ยว เมื่อที่เรามา subway survey ก่อนนะเพราะว่าเราไม่ได้มาเกือบ น่าจะ 7-8 ปี 10 ปีแล้ว ตั้งแต่มาทางเรือ มาจากเชียงของ ห้วยทราย ปัจจุบันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งประเทศลาวก็ปิดมา เกือบ3 ปีนะครับ แล้วยิ่งมีรถไฟก็ยังไม่แน่ไม่นอน การออก รถไฟออกแต่ละเที่ยว ก็ไม่แน่ไม่นอน อันนี้เราก็ เข้ามาพอดีเขามีจัดงาน มหกรรมของ มหกรรมอะไรนะ
จำบ่ได้
จำไม่ได้
งานอะไรคะอันนี้ชื่องานอะไร
อ่ามนต์เสน่ห์ หลวงพระบาง
มนเสน่ห์
อ๋อบนเสน่ห์หลวงพระบาง
เมื่อกี้ก็ถามไปรอบที่จำไม่ได้
มนต์เสน่ห์หลวงพระบาง ตอนนี้ก็ยัง เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับวันนี้วันแรก ก็จะเริ่มงานเรารู้สึกของมาขายเต็มๆนี้ก็รู้สึกจะ ช่วง บ่ายๆหรือเย็นๆนะครับ ตอนนี้เริ่มจัดร้านจัดรวงกัน ตอนนี้ลมนะ
นี่ไงซื้อเมื่อกี้ซื้อฝั่งนี้
เนี่ยน่ากินอยู่ นี่ขายอะไร
นี่เยลลี่ เยลลี่เด็กน้อย
ผู้ใหญ่ก็กินได้
นี่เขียนเอาเลยเนาะ
<laughs> โอ้ขายกัน ปากช่างเลยมั้งเนี่ย
ใช่
ลูกอมลูกกวาด
อะไรนะที่ไปซื้อเมื่อกี้เนี่ย ใช้สุดละแล้วก็ออก
น่ากินน่ากินน่ากิน อันนี้อาหาร กำลังเริ่มมาจัด อันนี้วัฒนธรรม
นี่ไงซื้อแล้วก็มานั่งกินเนี่ย มานั่งกินแบบนี้
เหรอ
ใช่ซื้อฝั่งนี้แล้วก็มานั่งกิน
น้ำอ้อย ผู้สาว โอ้ สวยๆผู้สาวสวย ห้ามถ่ายหน้าบอก ข้าวปุ้น ไม่ไหวแล้วอิ่ม
ต้องมาตอนเย็น
ใช่ อ่ะนั่งนี่สักหน่อย เปียกไหมไม่เปียก
ไม่เปียก
ไปจอ ตรงไง นี่จักรยานนี่ <laughs>